อุตา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีมอนสิมากินขนมปังยั่วๆจ้า คลิปวิดีโอหน้ากากซีมอนบ่ทันได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องจ้า นานแล้วซีมอนจะลืมเขาหน้าตาหน้าตา TikTok นานแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงจักเทีย กินคำใหญ่ยั่วๆจ้า พี่น้องหิวคักหิวแน่ตาสั้นทะเลใส่กับขนมปังพี่น้อง อร่อยไหมครับ อร่อยไหมบ่ปากบ่เบาพี่น้อง ตั้งสติสตังกำลังจะกินกำลังจะแซ่บ พูดอะ ทรงผมอินเตอร์
นี่
อันนี้แต่งหน้าเองพี่น้องจ้าเบิ่ง พี่น้อง <laughs> โอ้ยใส่หน้ากากพร้อมแต่งหน้าเองพี่น้อง <laughs> ก็ยังหัวเด้
แม่
เปิ้น ขนมปังห่อมาจากโรงเรียนกินกับบ่หมด กินพร้อมหน้าขมวดพร้อมพี่น้องจ้า ทั้งพี่ทั้งน้อง หิวแฮง สิวันหนาวเลยสิวันสิวันเก่งลูกใส่หน้า TikTok พี่น้อง สิวัน ว่าได้ใส่หน้า TikTok กันโดนพี่น้อง คลิปวิดีโอสั้นๆขำๆ ใครเขียดคือเก่าจ้า อันนั้นก็แต่งหนาวเองพี่น้องเอ้ย ก่อยมาแกล้งลูกพี่น้อง อ้ำบักคำบักไง กินน้ำแล้วแค้นแล้ว เปิดแล้วเบิ่งพี่ มันเป็นหน้าแต่งหนาวเองพี่น้อง
นะ
สิวันเลยเบิ่งเด้อพี่ หาขนมปังกิน
ไม่
ใส่เบิ่ง ซิมอนจะกินขนมปังใส่ไอ้
มาบรูช
ใส่อหย่างก็เบิ่งดูใส่อหย่าง
มาบรูช
มือกับทาสี อิ่มแล้วพี่น้องจ้า
บ๊ายบาย
เอาซิมอน คาเต็มปากกินบ่หมด อ้ายขำกันใครเขียนด้วยกันพี่น้องแกงลูก บายบายจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า
บ๊ายบายวันนี้
วันนี้อีกแล้วพี่น้อง วันนี้ทุกมื้อซีมอน
ซิมอน
กินอิ่มแล้วครับ
วันนี้
กินอิ่มแล้วครับ
กินแล้วครับ
ทุจาสวยๆหน่อย
วุตา
ขอบคุณที่เข้ามารับชม
วุตาเอเลกาคิว
<laughs> บอกว่าอะไรพี่น้อง ขอบคุณ
ตะกุม
ที่เข้า
กีบเกา
มารับชม
วากูจูน
ช่องซิมอน
กุนซิมอน
ครับผม
กระปุม
บายบายดุยดุยจุ๊บ
บ๊ายบายตุ๊ดุย ฮ่า